Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm only
สวัสดีพี่น้องป้องปาย เอสเอล มื้อนี้มีเมนูกระเพาะงัว กระเพาะงัวเนาะ อันเอสเอลกะสิเฮ็ดแคบหมู เอ้ย บ่แม่นแคบ บ่แม่นหมูเนาะ แคบงัว หั่นแล้วก็สิต้ม ต้มแล้วก็สิไปอบเนาะ อบย่างเป็นแคบหมู แคบงัวกินนะ แซ่บค่ะพี่น้อง ผู้ใดเคยลองบ่ เอสเอลลองมาแล้ว แซ่บหลาย มื้อนี้ไปซื้อมาอีกเนาะ ซื้อมาล้างทำความสะอาดแล้วก็ซอยซอยค่ะพี่น้องนี่ เห็นบ่ ซอยแบบนี้เลยเนาะ ต้ม ต้มจักหน่อยนึงเนาะ บัดทีนี้ก็เอาออกมา ล้างน้ำเย็นแล้วก็คลุก คลุกใส่รสดีใส่เกลือเนาะ แล้วก็อบ แซ่บเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งเนาะ คลิปทำแคบกระเพาะงัว ผู้ใดเคยกินบ่ กะเปิดพนักกั้งออกมาสวัสดีเป็นทางการคือเก่าละเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มา มา มาเบิ่ง เอสเอลสิเฮ็ดให้กิน นี่ค่ะ หั่นไว้แล้ว นึกขึ้นได้ก็เลยถ่ายคลิปมาฝากพี่น้องเนาะ นี่ เห็นบ่ค่ะ กระเพาะวัวเนาะ นี่ หม่องใดมันหนาๆ ติดๆ มันหลายๆ เอสเอลตัดออกเนาะ ตัดเอาไปไว้ต้ม เฮ็ดยำ หรือบ่ซั้นก็จิ้มจุเนาะค่ะ พี่น้องขา ว่านำบ่ นี่ เฮ็ดไว้แล้ว เดี๋ยวรอดูขั้นตอนต่อไปว่าเอสเอลสิอบ รสหน้าตามันเป็นจั่งใด สิเอามาฝากพี่น้องเนาะค่ะ พี่น้องคะ นี่ล่ะ ขั้นแรกเอาไปต้มก่อนเนาะ ต้มจักหน่อย มันสิได้กรอบ กรอบเนาะค่ะพี่น้องคะ กรอบนุ่มเนาะ นี่ รอดู เดี๋ยวจะถ่ายตอนต้มให้ดู ต้มมันก็สิใส่ใบมะกรูด ใส่ตะไคร้เนี่ย มันหอมเนาะค่ะพี่น้องคะ บาดนั้นเฮาค่อยเอาออกมาหมัก หมักรสดีเนาะ ใส่เกลือ ใส่พริกไทยไปพร้อมพุ้นล่ะพี่น้องคะ นี่ หน้าตาของเขาเนาะค่ะ นี่ก็ล้างน้ำส้มสายชูออกไปเนาะค่ะ เดี๋ยวคอยรอรับชมขั้นตอนต่อไปจาก SL life style Denmark ค่ะ นำเสนอ กระเพาะวัวทำแคบค่ะ แคบวัวเนาะ เสร็จแล้วแคบ แคบ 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 แคบ
เสร็จแล้ว
แคบจ้า
เสร็จแล้วแคบ
บ่แม่นแคบหมูเด้อค่ะพี่น้องขา นี่เห็นบ่ เสร็จแล้ว กระเพาะวัวเนาะ นี่ค่ะ หน้าตาของเขาก็จะปิดเกณฑ์จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ เดี๋ยวชิมมันกัน ฮ้อนๆ ดูค่ะ ยำกรอบๆ บ่ กรอบไป ยังแซ่บเลยพี่น้อง แซ่บมากกินหลาย เอาละค่ะ คลิปนี้สั้นๆ เนาะค่ะ ทำแคบหมู เอ้ย บ่แม่นแคบหมู แคบกระเพาะวัว มืดอะ แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ
Deep in the shadows, I know it's hard
หนังหมู
to put one foot in front of the other. So far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared.